หลอดฟลูออเรสเซนต์หรือที่เราเรียกกันว่าหลอดนีออนนะครับ มีวิธีต่อวงจรอย่างไรนะครับ ในคลิปนี้เราไปดูกันครับ สวัสดีครับคุณผู้ชม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Micicon DIY นะครับ หลอดฟลูออเรสเซนต์หรือที่เราเรียกกันว่าหลอดนีออนนะครับ คุณผู้ชมหลายท่านสอบถามเข้ามาถึงวิธีการต่อนะครับ ว่าต่ออย่างไร หลายคนซื้อมาเป็นแบบสำเร็จรูปนะครับ แล้วก็หลายคนซื้อมาเป็นแบบรางเปล่าๆ ซึ่งก่อนที่เราจะไปต่อกันนะครับ เรามาดูส่วนประกอบสำคัญของชุดหลอดฟลูออเรสเซนต์สำเร็จรูปกันก่อน เริ่มจากโครงหรือรางนะครับ โดยทั่วไปนะครับจะเป็นโลหะหรือไม่ก็เป็นไม้ 2. หลอดฟลูออเรสเซนต์ หลอดนี้นะครับเมื่อก่อนมันจะมีอยู่ 3 ขนาดก็คือ 10 วัตต์ 20 วัตต์ แล้วก็ 40 วัตต์ แต่ตอนหลังนะครับเปลี่ยนเป็นหลอดผอมเหลือเพียงแค่ 2 ขนาดเท่านั้นนะครับ ก็คือ 18 วัตต์กับ 36 วัตต์ 3. ขาหลอด ขาหลอดนะครับจะมีอยู่ 2 แบบ แบบแรกก็คือแบบหมุนนะครับ แบบที่ 2 ก็คือแบบสปริง 4. บัลลาสต์ตัวนี้นะครับทำหน้าที่ควบคุมกระแสไฟฟ้าให้สม่ำเสมอนะครับ ขณะที่หลอดทำงาน เวลาที่ซื้อมาใช้งานนะครับ ก็ให้เลือกขนาดให้เหมาะสมกับหลอด เช่นหลอด 18 วัตต์นะครับ ก็ให้ใช้บัลลาสต์ขนาด 18-20 วัตต์ 5. สตาร์เตอร์ อุปกรณ์ตัวนี้นะครับมีหน้าที่จุดติดหลอดฟลูออเรสเซนต์ให้ทำงาน แล้วเมื่อหลอดทำงานแล้วนะครับ สตาร์เตอร์ก็จะตัดตัวเองออกจากวงจร สตาร์เตอร์นะครับจะใช้งานคู่กับขั้วรับสตาร์เตอร์หรือบางคนก็เรียกว่าแป้นสตาร์เตอร์ อุปกรณ์ตัวนี้นะครับเอาไว้ใส่ตัวสตาร์เตอร์ ซึ่งเวลาใช้งานนะครับเราจะต่อสายดังตัวอย่างในรูป ต่อไปเป็นตัวอย่างการต่อวงจรนะครับ โดยตัวอย่างแรกนะครับจะเป็นการต่อด้วยตัวเอง ซึ่งอุปกรณ์ทั้งหมดนะครับเราจะมาใส่ไว้ในราง ทั้งนี้เพื่อความเข้าใจวิธีการต่อนะครับ ผมจะให้เห็นเฉพาะอุปกรณ์ที่สำคัญเท่านั้น ตัวแรกนะครับจะเป็นขาหลอด โดยผมจะให้ชื่อว่านะครับขาหลอด 1 และขาหลอด 2 2. บัลลาสต์ 3. ขั้วรับสตาร์เตอร์และสตาร์เตอร์ การต่อสายไฟนะครับ ผมจะต่อจากจุดที่ใกล้ที่สุด ในตัวอย่างนี้นะครับจะเป็นกล่องพักสายไฟ ขั้นตอนแรกนะครับ เราจะต่อสายลายจากกล่องพักสายไฟนะครับ มาที่สวิตช์ แล้วก็ต่อจากสวิตช์นะครับ ไปที่กล่องพักสายไฟ จากกล่องพักสายไฟนะครับ เราจะต่อสายลายนะครับ ไปที่บัลลาสต์ จากบัลลาสต์นะครับ เราจะต่อสายลายไปที่ขาหลอด 2 ช่องล่าง จากขาหลอด2นะครับเราจะต่อสายลายจากช่องบนนะครับไปที่ขั้วรับสตาร์ทเตอร์ และจากขั้วรับสตาร์ทเตอร์นะครับเราจะต่อสายลายไปที่ขาหลอด1ช่องบน ขั้นตอนสุดท้ายนะครับเราจะต่อสาย neutral นะครับจากกล่องพักสายไฟมาที่ขาหลอด1ช่องล่าง จากนั้นก็ให้เอาหลอดมาใส่นะครับยกเบรกเกอร์ขึ้นแล้วก็เปิดไฟ อีกตัวอย่างนะครับจะเป็นกรณีที่เราซื้อรางสำเร็จรูปมาใช้ ซึ่งภายในรางนะครับเขาจะต่อสายเสร็จเรียบร้อยแล้วดังรูป ดังนั้นนะครับเรามีหน้าที่ต่อสายให้ถูกต้องเพียงอย่างเดียว โดยขั้นตอนแรกนะครับให้เราต่อสายลายจากกล่องพักสายไฟนะครับมาที่สวิตช์ แล้วก็ต่อสายจากสวิตช์นะครับไปที่กล่องพักสาย ทีนี้ให้เราสังเกตตรงจุดลูกเต๋าต่อสายที่เขาให้มานะครับ สายไฟหลังลูกเต๋าที่ต่อไปที่บัลลาสต์นะครับก็คือสายลาย ส่วนสายที่ต่อไปที่ขาหลอดนะครับก็คือ neutral เมื่อเราสังเกตเห็นแล้วนะครับ ก็ให้เราต่อสายลายที่มาจากสวิตช์นะครับเข้าลูกเต๋าช่องที่ต่อไปที่บัลลาสต์ แล้วก็เอาสาย neutral จากกล่องพักสายไฟนะครับต่อเข้าลูกเต๋าช่องที่ต่อไปที่ขาหลอด เพียงเท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ สุดท้ายนะครับหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกท่านนะครับในคลิปหน้าจะพบกับสาระอะไรก็อย่าลืมกดติดตามและกดไลค์ช่อง Micicon DIY กันนะครับ